ในการเพิ่มกลุ่มสินค้าครับ มาดูตัวอย่างกลุ่มกันก่อน ผมคลิกที่แคตตาล็อกตรงนี้ เป็นลักษณะกลุ่มแบบนี้นะครับ รหัสสามหลัก แล้วก็มีสินค้าอยู่ในกลุ่มเลย แบ่งเป็นสองระดับแบบนี้ นอกจากดูแบบแว่นขยายที่มุมขวาล่างแล้ว เรายังดูที่แคตตาล็อกสินค้าแบบภาพรวมได้เป็น เอ สี่ ด้วยกัน อันนี้เอาไว้ใช้ตรวจสอบนะครับ ตั้งแต่ชื่อสินค้า ราคาทุน ราคาขายว่าถูกต้องไหม มาดูอีกแบบนะครับ ตรงนี้คือหน้าจอเพิ่มของเรา ข้อมูลหลักกลุ่มสินค้า ผมถอยหลังให้ดูตัวอย่างกลุ่มนะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ปูน เหล็กเส้น เหล็กกล่องแบบนี้ แล้วก็คลิกดูทั้งหมดในตัวอย่าง คราวนี้เรามาลองเพิ่มของจริงกันบ้างนะครับ ผมทำตัวอย่างเปล่าขึ้นมาก่อน ตรงนี้จะว่างๆเลย การเพิ่มเราไปที่ข้อมูลหลัก แล้วก็มาที่ข้อมูลหลักกลุ่ม เริ่มต้นเราคลิก เอฟ แปด ยกเลิกครับ โปรแกรมจะให้รหัสมา สาม หลักอัตโนมัติ ไม่ต้องจำนะครับ พิมพ์ชื่อสินกลุ่มสินค้าที่คุณขายดีก่อน ผมผมยกตัวอย่างปูน คลิกบันทึก ต่อครับ อาจจะเป็นหินทราย คลิกบันทึก ต่อไปด้วยเหล็ก เส้น บันทึก แต่จะมีบางร้านซื้อโปรแกรมไปลงถึง สอง สาม สี่ เครื่องด้วยกัน แล้วต้องการเพิ่มพร้อมกันนะครับ ตรงนี้ต้องมากำหนดให้เป็นรหัสแบบออโต้เพื่อไม่ให้ชนกัน เวลาได้แล้วเลขมันชนกัน มากลับมาดูนะครับ ตรงนี้จะกลายเป็นคำว่าออโต้ละ มีระบบคิวซ่อนอยู่ข้างหลัง คราวนี้ก็พิมพ์ต่อได้เลย จุดสำคัญคือต้องมานั่งคลิก เอฟ แปด ยกเลิกให้ระบบรู้ครับ เพื่อจะได้จัดคิวกันต่อไปได้ แล้วก็ดูทั้งหมดแบบนี้ได้ การลบกลุ่มที่เราทำผิดด้วยสาเหตุใดๆก็ตามตัวอย่างครับ ผมเพิ่มกลุ่มไม้อัดไม่เอา ผมเรียกไม้อัดกลับมาแล้วก็คลิก เอฟ หก ลบ ต้องการลบข้อมูลนี้หรือไม่ตอบโอเค ลบได้เรียบร้อย กลับมาดูรหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด หายไปละ อีกอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีกลุ่มที่เคยใช้งานไปแล้วและใช้อยู่ อยากอยู่อยากจะมาลบแบบกลุ่มปูนนี้ ระบบล็อกลบไม่ได้ แต่ปรับปรุงเปลี่ยนชื่อได้ครับ เช่น อยากจะมีเป็นคำว่าปูนยาแนวผสมไปด้วยอย่างนี้ แล้วก็บันทึกเรียบร้อย ชื่อก็จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ได้ คราวนี้มีอีกปัญหาหนึ่งครับ เวลาใช้ระบบออโต้ ตอนนี้มันมีถึงเลข ศูนย์ศูนย์หก ก่อนหน้าเรามีการเพิ่มลบเพิ่มลบทิ้งไปนะครับ คราวนี้เรามาเพิ่มกลุ่ม พี วี ซี มันกลายเป็น สิบสอง เลยนะครับ ไม่ไม่ถูก ไม่ไม่พอใจ วิธีการแก้ไขนะครับ ลบไปก่อน แล้วลบคำว่าออโต้ทิ้ง เปลี่ยนเป็น ศูนย์ศูนย์เจ็ด แล้วก็พิมพ์ใหม่ หลังจากนี้ระบบจะเข้าใจแล้วว่าจะต้องต่อด้วยเป็น ศูนย์ศูนย์แปด นะ นะครับ